กระบะเกียร์ออโต้ขายเงินสดราคาไม่แพงเลยค่ะ Isuzu Dragon Eye เครื่องยนต์ สองจุดแปด slx เกียร์ออโต้ ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ภายในนะคะเป็นเบาะผ้าลายสวยพวงมาลัย power ค่ะ กระจกปรับไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ เครื่องเสียง Pioneer เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี ค่ะ ได้เกียร์ออโต้ขับง่ายมากๆเลยนะคะ Space Cab ค่ะ น่าใช้ค่ะคันนี้ สภาพดีค่ะ ขายเงินสดนะคะ จัดไฟแนนซ์ไม่ได้แล้วนะ รถปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ค่ะ คุ้มค่าสุดๆ ขนของได้เยอะมากๆเลยนะคะ แอร์เย็นมากๆเลยนะคะ เป็นรถที่ทนทานและก็น่าใช้มากๆเลยค่ะ แอร์เย็นเจี๊ยบ ดีสุดๆเลยค่ะ เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด กระบะหลังนะคะ ขนของได้เยอะค่ะ คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี มี เอส ไอ นำหน้า S I A M P หนึ่งศูนย์ ค่ะ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ